มานี่ มึงจะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวมึงเจอคาถาลีลาลีลีข้าวสารกูมึงไอ้เหี้ย มึงจะเจอไหมหรือมึงจะเอาอะไรดีโอโอน้อยออกไหม ไอสัตว์ไอสัตว์โอน้อยออก โอน้อยออก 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 ลีลีข้าวสาร สนทนาข้าวเปลือก มันแค่ภาษาพวกมึงไอ้เหี้ย ไปยึดติดกันมากมนุษย์ ไป ไป ไปซะไอ้ผีนี่อะไรคือภาษาไทยที่มันเฟี้ยวสุดละ ไป ไป มึงมาจากไหนผี โอ้โหไอสัตว์นี่ก็เลยไอสัตว์มาจากไหน มาจากใส ไอ้ผี ออกไปซะ มาจากที่ใดก็ไปที่นั่น กลับนอน ตักขะทาวุฒทางไว้สุวรรณวุฒทางไว้สุวรรณวุฒทางไปซะตักขะทาวุฒทางไว้สุวรรณวุฒทางไว้สุวรรณวุฒไป ตักขะทาวุฒทาง ตักขะ ไว้สุวรรณวุฒทางไว้สุวรรณวุฒลุกไป เอาไป ไปหมดไป ไป ไป รับเลยบุญไป ไป ไปหมด ไป ไป
กูจะกินเหล้ามา
กินเหี้ยอะไรแดกตีนดูก่อนไอ้สัตว์ เอาไหมเดี๋ยวมึงเจอลีลีข้าวสาร ไอ้สุวรรณวุฒิ ออกมา เฮ้ย ไป เฮ้ย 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 เฮ้ยลีลีข้าวสารสนทนาข้าวเปลือกเด็กน้อยตาเหลือกเลือกเหลือกเหลือกเหลือกต้องไม่ถูกไปเหี้ยถูกไหมมึงเคยเล่นมา ลีลีข้าวสารสนทนาข้าวเปลือกเอา แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา มาแล้วแม่งูเอ๋ย มึงมาจากไหน ย้ายไปก็ย้ายมาโอ้โหโอ้โหไอสัตว์เอ๋ย แม่งูเอ๋ย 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 แม่งูเอ๋ยนั่นนั่นแม่งูเอ๋ยรอทีที่อ่ะตบกันเองที่เอามาเอามามึงไอสัตว์เอาจัดดิจัด มานี่มานี่เออมันจัดทีดิมันจัดอีนี่ทีดิ มาด้วยกันมึงจัดด้วยกันเลยเอาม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 าแหมไอสัตว์แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา แม่งูเอ๋ย เออมึงตอบเอ๋ยนะแม่งูเอ๋ย โอ้โหน่ากลัว แม่งูเอ๋ย สักขะทาวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังสักขะทาวุฒทังแม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อไหน บินไปก็บินมา อ้าวอีนี่ออกแล้วไอสัตว์แม่งู แม่งูเอ๋ย โอ้โหอีสัตว์ ไปหมดนะ กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา ไปหมด สักขะทาวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังสุวรรณวุฒทังแม่งูเอ๋ย แม่งูเอ๋ย แม่งูเอ๋ย เอ๋ยอีสัตว์แม่งูเอ๋ย เฮ้ย แม่งูเอ๋ย ไปขึ้นมา คาถานี้แม่งดีจริงๆว่ะไอสัตว์ กูได้คาถาใหม่แล้ว แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน
อ่า
แดกก่อนมึงไอสัตว์
ไปเที่ยวไหนมาเนี่ย
เที่ยวไหนมาฮะแม่งู แม่งูโดนอะไรมา
ไม่แน่ใจค่ะอาจารย์แต่รู้
ไม่แน่ใจ
รู้สึกว่าวันพระจะแบบร้อนในตัว
โอ้ ร้อนในตัวเลยล่อเลยใช่ไหมเออไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแม่งู มึงตอบให้กูชื่นใจดิ เดี๋ยวก่อน แม่งูเอ๋ยตอบเอ๋ย
แม่แม่งู
เฮ้ยกูมึงแม่งูเอ๋ย
เอ้ย เอ้ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อโศก
นี่ โยกไปก็โยกมานี่เลยชอบเลยโยกไปโยก
เดี๋ยวไปดูนะ
โอเคอ่ะน้ำมนต์นะไอ้หนูแล้วมาเช็คอาการหรือว่าเชิญแม่เป็นไงคาถากูเฟี้ยวไหมไอ้เหี้ย กูว่านี่กูสุดตีนที่สุดแล้วในโลก เอาไหม